Cameraman ที่กล้าหาญที่สุดใน Skibidi Toilet ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ในคลิปนี้เราจะยังอยู่กับเรื่องราวของซีรีส์ Skibidi Toilet เช่นเคย ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปโหลดคลิปซีรีส์ Skibidi Toilet ใน episode ที่ 51 โดยคุณ DaFuqBoom โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าคอนเทนต์ใน episode ที่ 51 นั้น เป็นการโชว์ความเท่แล้วก็ความโหดของ Titan Cameraman V2 ซะส่วนใหญ่ ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่น่าพูดถึงมาก และส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ชอบทำคอนเทนต์ที่เอาแต่คลิปของคนอื่นมาเปิด แล้วก็เล่าตามภาพตามวิดีโอว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหมือนพวกคลิป react ที่เอาวิดีโอคนอื่นมาดู แล้วก็พูดตามในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวิดีโอ ไม่ได้ให้แง่คิดหรือความรู้อะไรกับผู้ชมเลย ส่วนตัวผมจะเรียกคอนเทนต์พวกนี้ว่าคอนเทนต์ดูถูกคนดูนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูส่วนใหญ่เนี่ยดูไปก็คงจะรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนที่ชอบดูถูกคนดูเนี่ยมานั่งพูดเรื่องที่ทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วเลย เหมือนเขาจะคิดว่าทำทำไปเถอะยังไงซะคนดูก็ยังดูอยู่ดี แบบนี้เองครับช่องของเราจึงเน้นทำคอนเทนต์แบบวิเคราะห์ซะมากกว่า ใช้ข้อมูลที่เรามีเอามาวิเคราะห์ความน่าจะเป็น และสิ่งที่ซ่อนอยู่เอาไว้ ถึงแม้ว่าจะมีการเดาผิดบ้างในบางครั้งนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ชอบดูซีรีส์นี้เนี่ยก็คงที่จะชอบวิเคราะห์ไปในแบบที่ตัวเองคิดเหมือนกัน ซึ่งนั่นแหละครับที่ทำให้ซีรีส์นี้มันมีเสน่ห์มากขึ้น ไม่มีแบบไหนผิดหรือว่าถูก เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับซีรีส์นี้ผมก็จะขอใช้จินตนาการจากข้อมูลที่มีอย่างเต็มที่ เพื่อทำให้เพื่อนๆรู้สึกว้าวกับเนื้อเรื่องของ Skibidi Toilet เอาเป็นว่าในเมื่อคอนเทนต์ของซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 51 เนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรให้น่าพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับ แต่สังเกตดีๆในช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ ผมก็สังเกตเห็นว่ามี cameraman ตัวหนึ่งที่ถือไม้ดูดซ่วม เพื่อใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้ และผมก็สังเกตเห็นว่าเจ้า cameraman ตัวนี้ได้ปรากฏตัวมาให้เราเห็นสักพักหนึ่งแล้ว ดังนั้นนะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง cameraman ที่เพื่อนๆหลายคนเรียกมันว่า cameraman คิริโตะถ้าในคลิปเนี่ยมีการเรียกมันว่า cameraman คิริโตะ cameraman ดาบคู่หรือว่า cameraman ที่ดูดซ่วมก็ตามนะครับขอให้รู้ว่ามันคือตัวตัวเดียวกัน ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า cameraman ที่ดูดซ่วมคู่นั้น จริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือ cameraman ธรรมดานะครับเหมือนกับ cameraman ตัวอื่นๆทั่วไป เพียงแค่มันได้หยิบใช้ที่ดูดซ่วมมาเป็นอาวุธแค่นั้นเอง โดยผมจะขอพูดถึงที่ดูดซ่วมก่อนสักนิดละกัน โดยปกติแล้วเนี่ย cameraman นั้นนะครับจะใช้ร่างกายของตัวเองเช่นหมัดหรือว่าเท้าในการต่อสู้กับพวก Skibidi Toilet แต่ในซีรีส์ Skibidi Toilet episode ที่ 39 นั้นนะครับก็มี POV Cameraman ของ episode นี้แหละ ได้หยิบไม้ดูดซ่วมมาแล้วก็ต่อสู้กับ Skibidi Toilet ที่เขาเจอ คือเป็น episode แรกเลยที่ไม้ดูดซ่วมนั้นปรากฏขึ้นมาในซีรีส์ เอาจริงๆ ตรงนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับว่ามันปรากฏออกมาครั้งแรกเมื่อไหร่ แต่เท่าที่ผมย้อนกลับไปดูไวๆเนี่ยผมก็เห็นว่ามันเริ่มต้นที่ EP ที่ 39 ดังนั้นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเกิดเห็นไม้ดูดซ่วมปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับไม้ดูดซ่วมที่ถูกใช้ใน episode ที่ 39 นั้น ยังเป็นไม้ดูดซ่วมแค่อันเดียวเท่านั้น ก่อนที่เราจะได้พบไม้ดูดซ่วมอีกทีใน episode ที่ 40 ซึ่งสำหรับ episode นี้นะครับเราก็จะได้เห็นไม้ดูดซ่วมในระยะที่ใกล้ขึ้น ได้เห็นรายละเอียดต่างๆ มากขึ้นนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่ไม้ถูพื้นที่อยู่ในมือของ POV Cameraman ตัวนี้ยังไม่ได้ถูกใช้เพื่อต่อสู้กับ Skibidi Toilet เลยเพราะใน episode นี้นะครับเราจะได้เห็น Skibidi Toilet ทั้งหมดที่ปรากฏตัวขึ้น ถูกทำลายโดยลำแสงสีขาวจาก Large TV Man ข้ามมาไกลจนถึง Skibidi Toilet episode ที่ 43 นะครับ เราจะมีโอกาสได้พบกับ Cameraman ที่ดูดซ่วมอีกครั้งหนึ่ง โดยในคลิปนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ POV Cameraman ของ episode อีกแล้ว แต่เราจะพบมันนั่งรวมกลุ่มอยู่กับ Cameraman อีก 4 ตัว รอดูการต่อสู้ระหว่างฝ่าย TV Man แล้วก็ฝ่าย Skibidi Toilet แบบชิวๆ แต่ด้วยเหตุผลที่ฝ่าย Skibidi Toilet นั้นได้ทำการพัฒนาแว่นกันแสงออกมาทำให้ฝ่าย TV Man นั้นเลือกที่จะถอยจากการต่อสู้ครั้งนี้ก่อน และปล่อยให้ฝ่าย Cameraman นั้นรับมือกับพวก Skibidi Toilet ไป ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่า Cameraman ไม้ดูดซ่วมนั้น ยืนขึ้นและเตรียมตัวที่จะสู้กับพวก Skibidi Toilet สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ Cameraman ไม้ดูดซ่วมนั้น ถือไม้ดูดซ่วมแค่ 1 อัน แล้วก็ผ่านมาหลาย episode มากเลยนะครับ เราก็ยังไม่ได้เห็นการต่อสู้จาก Cameraman ไม้ดูดซ่วมเลย และใน episode ที่ 45 นั้นนะครับก็ยังเหมือนเคย ที่เราจะได้เห็น Cameraman ไม้ดูดซ่วมนั่งหลบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในระหว่างที่ Titan TV Man และ Titan Speakerman นั้นต่อสู้กัน โดยใน episode ที่ 45 นั้น เราจะไม่ได้เห็นการเคลื่อนที่ใดๆของเจ้า Cameraman ไม้ดูดซ่วมเลย แต่ก็ถือว่ามันเนี่ยกล้าหาญมากเลยนะครับ เพราะมันกล้าที่จะอยู่ใกล้การต่อสู้ของไททันทั้งสองตัวที่อาจจะทำให้มันโดนลูกหลงจนบาดเจ็บหรือว่าตายได้เลย และแล้วนะครับเราก็ได้เดินทางกันมาจนถึง episode ที่ 48 ที่ใน episode นี้นะครับเราจะได้เจอกับ Cameraman คิริโตะหรือว่า Cameraman ไม้ดูดซ่วมกันสักที ดูเผินๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าเจ้า Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่นั้น อาจจะมีฝีมือที่ปานกลางหรือว่าธรรมดานะครับแต่ในฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคู่ต่อสู้ของ Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่นั้นเป็น Skibidi Toilet ถึง 5 ตัวเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายนะครับที่เราเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นมันต่อสู้กับพวก Skibidi Toilet อีกแล้วเพราะ POV Cameraman นั้นได้หันกลับไปดู Large Cameraman สู้กับ Skibidi Toilet ด้านหลังแทน ก่อนที่จะหันกลับมาหาเจ้า Cameraman ไม้ดูดซ่วม และเห็นว่ามันได้กำจัด Skibidi Toilet ทั้ง 5 ตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยฉากต่อไปเนี่ยเป็นฉากที่ลุ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า Flying Buzzsaw Skibidi Toilet ได้ปรากฏตัวขึ้น และพุ่งโจมตีเจ้า Cameraman ทั้ง 3 ตัวในทันที ในฉากนี้นะครับเราจะได้เห็นว่า Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่นั้นโดนกำจัดไปแล้ว แต่ถ้าหากดูดีๆเนี่ยมันได้หมอบลงก่อนที่จะถูกใบเลื่อยจาก Flying Buzzsaw Skibidi Toilet หั่นเป็น 2 ส่วนทำให้ผมเดาได้เลยนะครับว่าเจ้า Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่นั้น ยังคงอยู่รอดต่อไปใน episode นี้ และใน episode ที่ 50 นั่นเองนะครับที่เราจะได้เห็นความเท่และความกล้าหาญของ Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่ ที่ทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนเนี่ยเปลี่ยนใจมาชื่นชอบมันแทนเลยทีเดียว ด้วยความที่มันนั้นเลือกที่จะเดินเข้าหา Skibidi Toilet ขนาด giant ที่กำลังบุกฐานทัพของฝ่าย Cameraman ในขณะที่ Cameraman ตัวอื่นนั้นกำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอยู่ ในฉากนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเจ้า Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่นั้นมันเก่งพอที่จะสู้กับ Skibidi Toilet ขนาด giant ได้หรือยังไง มันถึงเดินเข้าไปหา Skibidi Toilet ตัวนั้นอย่างกล้าหาญแต่ก่อนที่มันจะเข้าไปถึงตัว Skibidi Toilet ตัวนั้นเนี่ย Titan Cameraman V2 ก็ได้ปรากฏตัวมาก่อน แล้วก็ได้กำจัดพวก Skibidi Toilet พวกนั้น ผมก็เลยไม่รู้เลยว่า Cameraman ไม้ดูดซ่วมคู่ตัวนี้นั้นมันเก่งจริง ๆ หรือเป็นแค่โชคดีเท่านั้นที่ Titan Cameraman ออกมาช่วยไว้ได้ทัน หรืออีกแนวคิดหนึ่งที่เพื่อนๆบอกกันมาเลยนะครับก็คือ Cameraman ไม้ดูดซ่วมตัวนี้เนี่ยอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ทำให้มันนั้นแตกต่างจากพวก Cameraman ตัวอื่นก็เป็นได้ และในซีรีส์ Skibidi Toilet episode ที่ 51 ซึ่งเป็นตอนล่าสุดที่ผมเนี่ยทำคลิปนี้ออกมานะครับ เป็นฉากที่เราจะได้เห็น Titan TV Man นั้นโชว์ความโหด ความเก๋า ความสามารถต่างๆของมัน โดยการที่มันเนี่ยบินไปรอบๆเมือง ใช้ปืนพลาสมาของมันนั้นกำจัด Skibidi Toilet ตัวอื่นๆ อย่างชิวๆ โดยเราจะเห็นทักษะของ Titan Cameraman ตัวนี้นะครับจากมุมมองของมันเองเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืน การใช้ค้อน การบิน การต่อสู้ระยะใกล้ด้วยมือเปล่า และการปล่อยเปลวพลาสมาออกมาจากหน้าอก โดยหลังจากที่มันกำจัดพวก Skibidi Toilet ไปได้ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็เลือกที่จะวาง Cameraman ไม้ดูดส้วมคู่ ลงบนหลังคาตึกตึกหนึ่งก่อนที่ตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet นั้นจะบุกมาเพิ่ม แล้วมันเนี่ยก็ได้ทำท่าเตรียมพร้อมที่จะสู้กับ Skibidi Toilet พวกนั้นอีกด้วย สิ่งที่น่าคิดและน่าสงสัยมากๆเลยก็คือ Titan Cameraman V2 นั้นเอา Cameraman ไม้ดูดส้วมคู่มาด้วยเพื่ออะไร เพราะถ้าหากมันอ่อนแออย่างที่หลายๆคนคิดเนี่ย Titan Cameraman V2 นั้นก็คงจะไม่เอามันมาเพื่อเป็นภาระให้มันต้องสู้กับพวก Skibidi Toilet ไปด้วย แล้วก็ปกป้องเจ้า Cameraman ตัวจิ๋วนี้ไปด้วย ดังนั้นสิ่งที่สามารถคิดได้อย่างแรกเลย ก็คือเจ้า Cameraman ไม้ดูดส้วมคู่นั้น อาจจะเก่งมากพอที่จะสู้ร่วมกับ Titan Cameraman V2 ได้ หรือมันอาจจะสามารถสั่งการหรือเป็นตัวละครที่สื่อสารกับ Cameraman V2 ได้โดยตรง หลายครั้งเลยนะครับที่มันปรากฏอยู่ในวิดีโอที่มีตัวละครขนาดไททันออกมาสู้กัน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเป็นเพียงการคาดเดาจากผมเท่านั้นเอง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดแบบผมหรือเปล่า คิดว่า Cameraman ไม้ดูดส้วมคู่นั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง หรือมีความสามารถและทักษะอะไรที่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมา ที่ทำให้มันนั้นถูก Titan Cameraman V2 นำตัวมาด้วย ก็ลองบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปต่อไปที่ใกล้ที่จะออกมาแล้วก็คือพัฒนาการของฝ่าย The Alliance ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆไม่กดไลค์และกดติดตามช่อง BosChoo ในตอนนี้ คุณก็อาจจะไม่ได้เห็นการพัฒนาของฝ่าย Cameraman Speakerman และ TV Man ตั้งแต่ episode แรกจนถึงปัจจุบันจากช่อง BosChoo ชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันสำหรับคลิปนี้ครับ Cameraman กับไม้ดูดส้วมคู่ใจของเขาและผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ